อย่าบึ้ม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 เลยเหรอ
ปุ้มปุ้ม
สองรอบ อ้าว
วันนี้น้องมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาจุดพลุกันนะคะ
โอ้โห พลุอันใหญ่มากเลย อินลามาเอาพลุไป อันนี้พลุอินลา อันนั้นพลุของพี่อิง
โอเคครับ
ของอินลามีร้อยนัดแน่
โอเค ไปดูกันเลย
โอเค เริ่มไปดูกันเลยทุกคน
พี่ถือคะ
อินลาถือเหรอ
เขาน่าจะแก่
เอาเอาไหนก่อน
เริ่มอันเริ่มอันเล็กก่อน อันใหญ่ไว้ไฮไลท์ โอเคปะ
อันใหญ่อะไว้ทีหลัง เพราะว่ามีเยอะมาก
อย่าบึ้ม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 เลยเหรอ
ปุ่ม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 
ถือ อินลาถือ
ไหน
โบราณ พ่อจะไอ้นี่ให้ ไปทางนู้นต้องหันหน้าไปทางนู้นลูก เออ
เอาพอจุดให้ก่อน
พ่อจุดให้ก่อน ฟ้าผักถือ
เอาของหนูก่อน
เอาตั้งก่อน ห้ามเล็งใส่ใครนะครับ
ให้ไอ้นี่อินลาต้อง
ให้ยิงไป
ยิง
ยิงขึ้นบนฟ้าเลยก็ยิงไปคลองก็ได้
ยืนหันหน้านี่ ยิงไปเนี่ย
เดี๋ยวกัน
ทำอย่างเงี้ย
หนูอยากทำทอง
เนี่ยเนี่ยจับอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้เลย
ไม่ต้องเอียงมากไม่ต้องเอียงมากเดี๋ยวมันลงน้ำ
อ่าไป อ่าไปอย่างเงี้ย
โอเค
อ่าประมาณนี้ ได้ไหม อ่า
ยิงปืนยิงแก๊สไม่ค่อยดีเลยพี่อิง
อย่าบอกนะว่าหนูไม่ได้เล่น
โอ้โห โอ้โหแรงจัง
จับเองได้ไหมจับเอง อยากให้ให้ลงมือ จับแล้วยืนตรงๆนะ
เอาเดี๋ยวพ่อจุดให้พี่ฟ้าก่อนพี่ฟ้าจะเล่นด้วย
ฟ้าไปตรงกลาง โอ้ยล้ายิงปืนเลยเหรอ
ไหนไหนไหนดูใกล้ๆสิ หืม
น้ำเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แสงสีเสียง
โอ้
เป็นสีเขียวอ่ะ
เออมันมีหลายสี
มันมีหลายสีลูก
มันมีร้อยนัดแต่ลูก
ไหนดูซิมีสีอะไรบ้าง
โอ้โหอีรับเป็นสีชมพู โอ้โห
ไหนเอาเอาขึ้นตรงๆสิ
สีเหลืองมันจะไม่มาถึงใช่ไหมคะ
ขึ้นตรงๆสิ โอ้ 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 โอ้
ร้อนมือไหมลูก เสียว
และครับจับตรงนี้จับตรงนี้มันจะไม่ร้อน อ่ะตรงนี้เราจับตรงนี้ครับเอามือตรงนี้มาจับตรงนี้
อันนี้ฉนวนป้องกันเหรอเนี่ยจับได้จับได้
บุ้ง
โอ้ พี่ฟ้ายิงลงน้ำเด็กๆยิงขึ้นฟ้า โอ้ใครสีเขียวเนี่ยโอ้โห
อินไม่ต้องเอียงเยอะ
อินไม่ต้องเอาลงไปเยอะลูกเอาไปข้างบนเลย
เดี๋ยวปลามันตกใจนะ ยิงยิงข้ามคลองกัน หืมหืม
เออมันเหม็นฟันลูก
เหม็นควัน
มันเป็ดตกปลาเลย
<laughs>
ใช่ไหม
ได้ปลาไหมล่ะ
ไม่ได้ได้แต่พูด
เสียวท้อง
ไหนดูซิดูอินดูพูดอุ่น
โอ้อินไปตรงกลางๆนี่ยิงสวนกันไปสวนกันมานั่นแหละอินจับดูพลุให้เราไปตรงกลางลูก
ดูดีๆเล็งดีๆให้มันตรงๆกัน
อย่าอย่าไปแถวนั้นอย่าไปแถวนั้นยิง
หนูเหม็น
จับจับตรงๆจับตรง
ให้มันตรงๆ
ทำไมไม่เคยไปทาง
ๆโอ้
คือมันมีสายไฟมันช็อต
อืมอินต้องมาตรงกลางลูก
ผู้ร้อน
หมดกินแล้วหมดแล้ว
มันใกล้จะหมดแล้วพี่อิงมันก็เลยร้อน
อ่าโอเคแล้วต่อไปเรามาจุดพลุใหญ่กันไปดูกันเลยว่าจะใหญ่แค่ไหน
โอ้โหเตรียม
อินละถอยมาอุดหู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะไปเออ
อินละถอยมาอุดหูพี่อิงหูอุดหูไว้
และอุดหู ใส่
พ่อพร้อมแล้วนะ
เรียกเสียงดัง
กลิ่นกลิ่นพลุอะไรของทำมือมือมือหวน
อืม หยุด
เอานะ
พร้อมเร็วๆต่อ
อ่ะ เก้า
โอ้
สิบ
ปืนยิงแก๊สไม่ค่อยดี
ห้ามอไซค์มา
โอ้ย ตกเสียตาไป
วันทูที่
ว้าว โอ้ โอ้โห มองเห็นไหม ว้าว โอ้โห อืม โอ้ หมดแล้ว แปดนัด
สวยไหมเด็กๆ
ก็มีเรือตรงนี้น่าจะเห็น
เป็นไงสวยไหมอิน
สวยไหมถูกใจไหมลูก
เอาอีกเปล่า
เอาอีก
พอพอแล้วลูก
เดี๋ยวไปจุด
หูดับค่ะ
ไปจุดพลุเล็กอยู่ที่โป๊ะเรือดีกว่า ไปดูไฟฝั่งนู้นสวยดี โอ้โหไฟกลางคืนสวยจัง
บอกเลยหัวเราะเพื่อโลกนี้
อะไรอ่ะ
เอาตอนแรกมันเป็นน้ำปะเนี่ยอ๋อมันก็มีน้ำ
มืดจัง เดี๋ยวให้เรือเขาไปก่อนไหมลูก
เรืออะไร
เดี๋ยวจะให้เขาดูไฟ
เรือทัวร์
ให้เขาดูไฟด้วยก็ได้มา
มีเรือมาพอดี มีเรือสตาร์ทแล้ว บึมบึมบึม กรุ๊ปทัวร์เปล่า มืดจังในเรือมืดจัง
นี่เอานั่งยองนั่งยอง นั่งยอง พอจบนั่งยองให้ละกินน้ำนั่งยอง
เอานะ ลาก่อน
นั่งยอง นั่งยองก็ตั้งอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเหมือนแบบพวกทหารเสือ พี่ฟ้าทำท่านี้เลยไหม
โอ้ยร่วงจากหัวเป็นมาก
เออท่านี้สวยฟ้า
ค่ะ หนูนั่งคุกเข่าไม่ได้
เนี่ยเอาฟ้ามาลุกสิ ยืนยืนยืนฟ้ายืนกับน้องก็ยืนแล้วฟ้ายืนเลย
เอายืนเลยยืนเลย
โทษโทษลูกขอโทษ
เอาเรือเขามาดูเหรอ ทำไมถอยหลัง
ดูสิดูสิ
โอ้ไม่ใช่ไม่ได้ถอยหลัง เองอย่าไปหาเรือเขานะ คุณพ่อตาลายนึกว่าเรือขับถอยหลัง <laughs> เองเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูก ขมเมา
เอาวางไว้วางไว้วางไว้ เอาพอพอ
อ่าพอพอไปนั่งพักก่อนไปลูกไป
ทิ้งวางไว้
มันมีลมมาลมก็เลยหวนคืนมา
อืมมันมีขี้ฝุ่นเยอะ
อืม ลมมันหวน เอาไปนั่งไปนั่งเก้าอี้นั่นไป
อืมฝุ่นเยอะ นิลาไปนั่งกับพี่อิงมา
อยู่อยู่ใต้ใต้แสงจันทร์ ยิงยิงไปหาดวงจันทร์ดีกว่า ย่า
ฟ้าไหวไหมลูก
ไป
เขาเมาฟันเข้าหน้าเปล่า
โอ้
กินหนูมึนหัวกิน
เอาพอพอฟ้าให้พี่ถือไปนั่งกับน้องไป เอาพอสาม
อ้าว โอ้โห อืม โอ้ ว้าว โอ้โห อืม โอ้ หมดแล้ว อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะ ไปดูข้างหน้าสองพี่น้องจะไปเล่นอะไรกันต่อ บ๊ายบาย